เดินสู่อิสรภาพ บทที่สอง ความห่วงใย หลังจากที่ผู้เขียนได้ปิดห้องเรียนของตัวเองลง และได้ยื่นใบลาออก ข่าวคราวการลาออกของเขาสร้างความแตกตื่นไปทั่วทั้งมหาวิทยาลัย เพื่อนร่วมงาน และมิตรสหาย จากเหตุผลง่ายๆ ที่ว่าจะเดินกลับบ้าน กลับกลายเป็นคำอธิบายที่เข้าใจได้ยากยิ่ง จนบรรดามิตรสหายทางพุทธศาสนาที่ทราบข่าว ต้องขอให้ผู้เขียนได้อธิบายเพิ่มเติมให้กระจ่างชัดขึ้น เนื่องจากมีความเป็นห่วงต่อตัวผู้เขียน ผู้เขียนจึงได้พบปะกับกัลยาณมิตรทางพุทธศาสนาที่มหาวิทยาลัยสงฆ์ณ วัดสวนดอก จังหวัดเชียงใหม่ และได้อธิบายถึงเหตุผลของตนเอง โดยสรุปใจความสำคัญคร่าวๆได้ว่าผู้เขียนได้กำหนดวันเกิดของตนเองในปีนี้ เป็นวันที่จะได้เริ่มต้นใหม่ ด้วยการออกเดิน เป้าหมายของการเดินนั้นมีทั้งส่วนที่เป็นกายภาพ นั่นก็คือเกาะสมุย อันเป็นบ้านเกิด และเป้าหมายทางจิตใจ นั่นคือเพื่อทำให้ความโลภ ความโกรธ และความหลง ในหัวใจของตนนั้นได้สลายลง พร้อมๆกับการภาวนาให้จาคะ เมตตา และปัญญา งอกงามขึ้นมาในจิตใจ ทั้งสองเป้าหมายนั้นจะเป็นตัวกำหนดความหมายของการเดินทางในแต่ละก้าว การก้าวเดินนั้นกายและใจต้องประสานกัน ซึ่งจะทำให้ทุกๆการก้าวย่างนั้นเป็นก้าวย่างแห่งการกลับบ้านเกิด และการก่อเกิดมนุษยธรรมไปในเวลาเดียวกัน และผู้เขียนได้บอกเงื่อนไขในการออกเดินทางไว้ว่าในแต่ละวันนั้นไม่มีการกำหนดเรื่องของเวลาและจุดหมายปลายทางไว้แน่ชัด เพราะไม่ต้องการให้เกิดความคิดในการต้องพยายามพิชิตเป้าหมายอะไร และไม่กำหนดว่าจะกินที่ไหนจะนอนที่ไหน และจะไม่เดินทางไปหาคนที่ตนเองรู้จัก และสุดท้ายก็คือการไม่ใช้เงินระหว่างการเดินทาง ด้วยเงื่อนไขทั้งหลายเหล่านี้ต่างทำให้มิตรสหายต่างเป็นห่วง ผู้เขียนจึงต้องอธิบายเพิ่มเติมว่าการไม่ใช้เงินในการเดินทางนั้น สาเหตุก็คือเพื่อก้าวให้พ้นจากพลังอำนาจแห่งเงินตราที่ถูกสถาปนาขึ้นในสังคมแห่งการซื้อขาย ดังเช่นในปัจจุบัน การไม่พกเงินตราติดตัวไปก็เพื่อฝึกฝนตนเอง ให้มีความเข้มแข็งเพียงพอที่จะปลดปล่อยตนเองให้รอดพ้นจากอำนาจแห่งเงินตรานั้น ผมมีความปรารถนาอยากจะข้ามพ้นกระแสธารแห่งเงินตรา ไม่ปรารถนาที่จะเป็นผู้ซื้อและผู้ขาย แต่ปรารถนาจะแหวกว่ายอยู่ในสายธารแห่งทานและจาคะที่มีแต่ผู้ให้และผู้รับ ผมเชื่อมั่นว่าเมื่อสายน้ำแห่งเงินตราเหือดแห้งไปจากใจของผม ผมจะสามารถมองเห็นและสัมผัสได้ซึ่งมนุษยธรรม น้ำข้าวปลาอาหารที่ปรากฏเป็นสินค้าซื้อขายกันอยู่นั้น จะแปรเปลี่ยนไปเป็นมนุษยธรรมที่จะทำให้ผมได้ดื่มกิน เพื่อบำรุงหล่อเลี้ยงมนุษยธรรมในจิตใจของผมให้เติบโตอุดมสมบูรณ์ และการที่ผมไม่เดินไปหาคนที่ผมรู้จัก นั่นก็เพราะ คนที่รู้จักนั้นคือสายใยแห่งรักที่ถูกถักทอเอาไว้แล้ว และเรามักจะรู้สึกอบอุ่นเมื่ออยู่ภายใต้ผืนใยแห่งรักนี้ และเพราะความรู้สึกอบอุ่นที่ทำให้เรารู้สึกหวาดกลัวความหนาวเหน็บที่แผ่กระจายอยู่ภายนอก ความรู้สึกหวาดกลัวยิ่งทำให้เราซุกตัวอยู่ภายใต้ผืนใยแห่งรัก จนไม่กล้าคิดที่จะถักทอสายใยแห่งรักให้ขยายใหญ่โตขึ้นทำให้เราไม่เข้มแข็งพอที่จะสลัดผ้าห่มที่คลุมเราออกไป และเผชิญหน้ากับความไม่แน่นอน ส่วนการไม่วางแผนการเดินทางให้ชัดเจนและแน่นอน ว่าจะเดินทางไปไหนที่ไหนเมื่อไหร่ สาเหตุก็เพราะการก้าวเดินไปของผมในครั้งนี้ เป็นการก้าวเดินไปเพื่อเผชิญกับความไม่แน่นอน ความไม่มั่นคง และความไม่ปลอดภัยในสถานการณ์อันเป็นโลกภายนอก ทั้งนี้ก็ด้วยความเชื่อว่าความรู้สึกไม่แน่นอน ไม่มั่นคง ไม่ปลอดภัย มีศูนย์กลางอยู่ที่จิตใจของเรา โลกภายนอกมีความเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงอยู่เป็นนิจ ดังที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสแสดงไว้ว่า ความไม่เที่ยง ความแปรปรวน เสื่อมสลาย ความไร้อำนาจควบคุม เป็นลักษณะปกติของสรรพสิ่ง การกระทำให้เกิดความมั่นคง ปลอดภัย จึงไม่ได้อยู่ที่การไปกำหนดกำกับโลกภายนอกให้แน่นอน แต่มันอยู่ที่การฝึกฝนกำกับจิตของเราเอง ให้รู้แจ้งแทงตลอด ในสภาวะอันเป็นสามัญลักษณะนั้น ความไม่แน่นอนของการเดินทางนี่แหละ คือบทเรียนอันประเสริฐที่ผมปรารถนาจะเรียนรู้ เพราะฉะนั้นจึงขอเดินไปบนหนทางแห่งความไม่แน่นอนนั้น เมื่อมิตรสหายทางพุทธศาสนาได้ฟังคำอธิบายดังกล่าว จากความกังวลและความห่วงใยก็แปรเปลี่ยนเป็นความเข้าใจในตัวผู้เขียน แต่ก็มาถึงคำถามจากมิตรสหายเป็นคำถามสุดท้ายที่ว่าทำไมผู้เขียนนั้นไม่บวชเป็นพระภิกษุแล้วเดินไปในฐานะพระธุดงค์ ผู้เขียนได้ตอบคำถามนี้ว่าตัวกระผมมีความศรัทธาในพระพุทธศาสนาอย่างสูง และมีความเคารพในสมณเพศของพระภิกษุอย่างยิ่ง แต่หากผมบวชเป็นพระภิกษุรูปแบบและเพศสภาวะอันศักดิ์สิทธิ์ของนักบวชจะคงปกป้องคุ้มครองผมเสียยิ่งกว่าที่มิตรและลูกศิษย์จะพึงกระทำต่อผม ก็ในเมื่อผมปฏิเสธที่จะเดินไปหาบุคคลที่รู้จักที่เป็นมิตร ปฏิเสธที่จะแจ้งข่าวคราวให้ลูกศิษย์ได้รับรู้ เพราะไม่ต้องการการปกป้องคุ้มครองจากพวกเขา และความเป็นพระภิกษุจะไม่ยิ่งกว่าความเป็นมิตรและความเป็นอาจารย์ที่เก็บซ่อนไว้แล้วหรือ เพราะถ้าเป็นพระภิกษุแล้วไม่ว่าจะไปที่ไหนที่ไหน ก็จะมีแต่พุทธบริษัทที่ปกป้องคุ้มครองพระภิกษุด้วยความเคารพประดุจดังมารดาบิดาของตน และการเดินทางครั้งนี้เป็นการเดินทางของมนุษย์ที่ไม่ต้องการสวมเสื้อผ้าอาภรณ์ของข้าราชการ ครูอาจารย์ หรือแม้แต่กระทั่งนักบวช จะไม่มีสถานะใดๆ นอกจากสถานะของมนุษย์คนหนึ่งเท่านั้นเอง ความเป็นมนุษย์ที่ไม่มีเสื้อผ้าอาภรณ์ทางสังคมนี่แหละ ที่จะทำให้ผมได้มีโอกาสสัมผัสกับความเป็นมนุษย์ที่ซุกซ่อนอยู่ภายในเปลือกของสังคม ผมเชื่อมั่นว่าด้วยการก้าวเดินไปอย่างไม่มีตาไม่มียี่ห้อ ไม่มีสถานะทางสังคมนี่แหละ จะทำให้ผมพบกับเพื่อนมนุษย์ เพื่อนมนุษย์ที่จะไม่ปกปิดไว้ด้วยความจนหรือความรวย ความเด่นหรือความด้อย ความมีอำนาจหรือความไร้อำนาจ หากผมบวชเป็นพระภิกษุ ผมคงไม่มีโอกาสที่จะทำให้ผมได้พบเพื่อนมนุษย์ ผู้งดงามเช่นนั้น